อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาเจอกับครูอ้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในการตรวจสอบน้ำตาลในน้ำผลไม้ค่ะนะคะ ขั้นที่หนึ่งเราก็ต้องเตรียม น้ำตาลอ่าสารละลายกลูโคส สารละลายกลูโคสนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ วันนี้ก็จะมีน้ำองุ่น น้ำทับทิม แล้วก็น้ำส้ม แล้วก็สารละลายเบเนดิก นะคะ สารละลายเบเนดิกเนี่ยจะเป็นตัวตรวจสอบน้ำตาลว่ามันมีน้ำตาล น้ำตาลกลูโคสหรือไม่นะคะ เราก็จะนำสิ่งที่เราเตรียมเนี่ยนะคะ สารละลายกลูโคสเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ syringe เนี่ยดูดขึ้นมา ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็ใส่หลอดที่รองหลอดที่หนึ่งไว้ นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันน้ำองุ่นนะคะ น้ำทับทิม น้ำส้ม เราก็ทำเช่นเดียวกัน คือเอา syringe ดูดขึ้นมา ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร เตรียมเอาไว้ เสร็จแล้วก็เอาเนี่ยนะคะ หยดสารละลายเบเนดิกลงไปนะคะ แต่ละหลอดนะคะ นะคะ ใช้หลอดหยดเนี่ยดูดสารละลายเบเนดิกขึ้นมา แล้วก็หยดนะคะเนี่ยลงไป นะคะสามหยดประมาณสามหยด นะคะสามถึงห้าหยด ถ้าเรายังไม่เห็นมันเปลี่ยนเราก็หยดต่อ สี่ ห้า อ่า นะคะสี่ห้าแล้วอ่ะหกอ่ะนี่หกหยด นี้เราก็ต้องควบคุมโดยการที่ที่เราเนี่ยต้องหยด นะคะ หลอดอื่นหกด้วยเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะหกหยดเหมือนกันนะคะ ทุกหลอดเราก็ต้องทำเช่นเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะหกหยดเหมือนกัน นะคะ <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเตรียมตะเกียงนะคะ เอา ชุดตะเกียงขึ้นมานะคะ ชุดตะเกียงนะคะ ชุดตะเกียง นะคะ แล้วก็ตะเกียง นะคะ ชุดตะเกียงกับตะเกียงขึ้นมานะคะ เพื่อเราจะต้องนะคะ อ่า อุ่น อุ่นพวกนี้ให้ร้อน เดี๋ยวครูขออนุญาตไปหยิบนะคะ ที่คีบนิดนึงนะคะ ที่คีบ นะคะ ที่จับหลอดทดลอง นะคะที่จับหลอดทดลองนะหนีบมาละนี่ที่จับหลอดทดลองคล้ายไม้หนีบเลยคล้ายไม้หนีบเลยนะคะไปจับหลอดทดลองอ่านะคะว่าพอเราจะจุดตะเกียงเนี่ยเราก็เปิดตะเกียงวางฝาให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วเราก็จุดตะเกียงนะดึงไอ้ที่กั้นลมมาก่อนแล้วก็จุดนะคะจุดตะเกียงอ่าอย่างเงี้ยตะเกียงจุดแล้วเราก็ที่กั้นใส่เข้าไปนะคะกั้นลมอันนี้ไว้กั้นลมเวลามีลมพัดเนี่ยไฟมันจะ ปลิวนี่แล้วเวลาเราจะจับหลอดจับอย่างนี้ นะคะใส่หลอดลงไปแบบนี้ นะคะแล้วเวลานี้เราจะเอียงสี่สิบห้าองศาเอียงไปทางที่ไม่มีคนนะต้องพยายามเอียงไปทางที่ safe นะคะ safe เวลาเผื่อมีพุ่งแต่วันนี้ไม่พุ่งหรอกค่ะนะคะแต่เราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเอียงหลอดประมาณสี่สิบห้าองศา นะคะ ทีนี้เราก็อุ่นนะคะอุ่นให้ร้อนแล้วก็สังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร น้ำตาลกลูโคสนะคะเนี่ย หยดสารละลายเบเนดิกลงไปเมื่อกี้จะมีสีฟ้า นะคะเมื่ออุ่นให้ร้อนเห็นไหมคะนักเรียนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที เนี่ยอย่างนี้แสดงว่าเป็นตัวเทียบว่าถ้าสีไหนมันเป็นแบบนี้แสดงว่ามีน้ำตาลกลูโคสมีน้ำตาลกลูโคสอันนี้คือน้ำตาลกลูโคสเลยนะคะเมื่อตรวจสอบกับสารละลายเบเนดิก นะคะอ่ะทีนี้เราก็เอาน้ำองุ่นนะคะเอาน้ำองุ่นแดงมาบ้างนะคะน้ำองุ่นแดง นะคะน้ำองุ่นแดงมาบ้างแล้วก็เนี่ยทำแบบเดิมเลยนะคะอุ่นให้ร้อน นะคะอุ่นให้ร้อน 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 นะ ต้องรอนิดนึง อ่า นะคะแล้วเราจะมาเปรียบเทียบว่ามันมีหรือไม่มีนะคะ มันมีหรือไม่มีอะ อะไรมี อันนี้คือน้ำทับทิมค่ะอันนี้น้ำทับทิมนะคะ อันนี้คือน้ำทับทิม นะคะเดี๋ยวนักเรียนเดี๋ยวพอมันร้อนปั๊บเราก็ ลองเอาไปตั้งแล้วเดี๋ยววางดูนะคะ อ่ะอันนี้น้ำส้มนะคะอันนี้น้ำส้ม น้ำส้ม
เราตอก
ค่ะทีนี้เสร็จแล้วเราต้องปิดตะเกียงนะคะ เราต้องปิดตะเกียงนะคะเราก็จะดึงไอ้นี่ออกมาก่อนนิดนึงแล้วก็ใช้วิธีอย่างนี้เอาฝาครอบอย่าครอบตรงๆนะคะเปลวไฟมันขึ้นจะร้อนมือนะคะเราก็จะปิดอย่างนี้ปิดตะเกียงนะคะเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้เราก็จะมามองดูว่า นะคะ ตัวไหนที่มันมีน้ำตาลนะคะ แรกเนี่ยคือน้ำตาลกลูโคสนะคะหลอดที่สองคือน้ำองุ่นหลอดที่สามคือน้ำทับทิมหลอดที่สี่คือน้ำส้มค่ะ นะคะทีนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบว่าอะไรมีน้ำตาลกลูโคส นะคะอะไรมีน้ำตาลกลูโคสเด็กๆว่าอะไรมีน้ำตาลกลูโคสนะคะก็สีมันก็จะใกล้เคียงนะคะสีจะใกล้เคียงกับไอตัวตั้งต้นน้ำตาลกลูโคสอันนี้ที่มันมีนะคะตรวจสอบกับสารละลายเบเนดิกนะคะอ่ะลองเปรียบเทียบน้ำองุ่น นะคะ จากสีเดิมของมันเนี่ยนะคะแล้วก็มาเป็นสีเนี้ย นะคะมันมีน้ำตาลกลูโคสไหม นะคะน้ำทับทิมน้ำทับทิม นะคะน้ำทับทิม นะคะ แล้วก็น้ำส้มค่ะน้ำส้ม น้ำส้ม อ่ะ นะคะ นักเรียนก็จะได้ความรู้แล้วว่าเวลาที่เราจะตรวจสอบน้ำตาล นะคะในน้ำผลไม้เนี่ยเราต้องใช้น้ำตาลกลูโคสเป็นตัวตั้งเพื่อเปรียบเทียบสีแล้วก็สารละลายเบเนดิกหยดลงไปเพราะว่าน้ำตาลกลูโคสกับสารละลายเบเนดิกเนี่ยนะคะสารละลายเบเนดิกจะมีสีฟ้าเห็นไหมคะพอมันเจอกับน้ำตาลกลูโคสน้ำตาลกลูโคสใสแต่พอเราอุ่นให้ร้อนปั๊บมันจะเปลี่ยนสีสารละลายเบเนดิกจากสีฟ้าผสมอยู่เมื่อกี้กลายเป็นสีเขาเรียกว่าสีส้มนะคะสีตะกอนอิฐนะสีตะกอนอิฐนะคะสีส้มสีตะกอนอิฐนะเนี่ยแล้วก็น้ำองุ่นอันนี้ นะคะน้ำทับทิม นะคะ แสดงว่าในน้ำผลไม้ก็จะมีน้ำตาลกลูโคส นะคะมีน้ำตาลกลูโคสอยู่ นะคะในน้ำผลไม้มันก็จะมีน้ำตาลกลูโคสเป็นองค์ประกอบอยู่ นะคะ อันนี้เราได้ตรวจสอบแล้วแต่ถ้าเป็นน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายเนี่ยจะไม่ทำปฏิกิริยากับเบเนดิกนะคะถ้าเราเอาน้ำตาลทรายมาไม่ใช่น้ำตาลกลูโคสนะคะมันจะไม่ทำปฏิกิริยากับเบเนดิกเพราะฉะนั้นจะตรวจสอบไม่ได้ ค่ะวันนี้ครูขอนะคะจบคลิปการตรวจสอบน้ำตาลในผลไม้ไว้เท่านี้ รอบหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเมื่ออ่าเมื่อกี้นี้ครูบอกไว้ว่านะคะน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลซูโครสเนี่ยนะคะไม่ทำปฏิกิริยากับสารละลายเบเนดิกเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะเนี่ยเราก็เอาน้ำตาลทรายที่เรามีใช้อยู่ในบ้านนะคะละลายน้ำนะคะอ่าใส่น้ำแล้วก็คนๆให้มันละลาย นะคะเพราะน้ำตาลมันเป็นสารละลายที่ละลายน้ำอยู่แล้ว นะคะมันก็จะเป็นเนื้อเดียวนะใส นะเปลี่ยนเปลี่ยนสถานะจากน้ำตาลที่เป็นของแข็งกลายเป็นของเหลวนะคะแล้วเราก็ ทำเหมือนเดิมค่ะเมื่อมันละลายเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาสลิงนะคะสลิงดูดขึ้นมาห้าลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ อ่าหมดแล้วน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะเราก็เอาสลิงวิธีใช้สลิงก็คือต้องดันนะคะดันให้อากาศออกหมดเลยแล้วก็จุ่มสลิงลงไปแล้วก็ค่อยๆดึง กลับขึ้นมานะคะดึงกลับขึ้นมานะดึงกลับขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไป นะคะ ดึงกลับขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปนะให้ได้ห้าลูกบาศก์เซนติเมตร นะคะ เสร็จแล้วก็หยดสารละลายเบเนดิกลงไปนะคะเหมือนเดิมสารละลายเบเนดิกเป็นสารเคมีที่มีสีฟ้า นะคะหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าใส่ไปนะคะ เนี่ย มันก็จะมีสีฟ้าอ่อนละนะคะแล้วเราก็ไปอุ่นเหมือนเดิมนะคะอุ่นเหมือนเดิม นะวางฝาตะเกียงให้เรียบร้อยนะคะจุดไฟ ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้ถ้าไม่มีลมนะคะถ้ามีลมเราก็นะคะต้องใช้ที่กั้นลมแล้วเราก็ไม่ได้วางไม่ได้วางอันนี้บนตะแกรง นะคะอุ่นให้ร้อน นะคะอุ่นให้ร้อน ค่ะเห็นไหมคะว่า มันไม่เปลี่ยนเห็นไหมคะสีไม่เปลี่ยนเห็นไหมคะเนี่ยสีไม่เปลี่ยน นะคะ สีไม่เปลี่ยนนะคะ สีไม่เปลี่ยนสารละลายเบเนดิกนะคะไม่เปลี่ยนนะคะแล้วเราก็ปิดตะเกียงเมื่อเราไม่ใช้นะคะเป็นอันว่า อันนี้น้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลซูโคส น้ำตาลทรายอันนี้น้ำตาลกลูโคสเห็นไหมว่ามันไม่ทำปฏิกิริยาแล้วก็ไม่เปลี่ยนน้ำตาลทราย นะคะอ่ะเป็นอันว่าครูเติมเต็มให้นักเรียนแล้วนะคะว่าการตรวจสอบน้ำตาลมีอย่างไรแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ